ณิชา ณัฏฐณิชาเสิร์ฟโหมดเซ็กซี่สวมชุดแหวกอกลึก พี่โน่กำไม้เรียวรอยัง ณิชา ณัฏฐณิชาเสิร์ฟโหมดเซ็กซี่สวมชุดแหวกอกลึก พี่โน่กำไม้เรียวรอยัง แซบจนแฟนๆมากระหน่ำไลค์เพียบ เป็นอีกหนึ่งดาราสาวที่แฟนๆหลายคนยกให้เป็นผู้หญิงที่ทั้งสวยทั้งน่ารัก และดูมีเสน่ห์ในเวลาเดียวกันสำหรับนางเอกสาวณิชา ณัฏฐณิชาดังวัฒนาวานิชที่เรามักจะเห็นเธอในลุคของสาวน้อยน่ารักใสๆเรียบร้อย แต่พอเธอเปิดโหมดเซ็กซี่ก็ทำเอาโลกโซเชียลร้อนชา เพราะความฮอตของเธอมันเกินที่จะต้านจริงๆ ณิชา ณัฏฐณิชาเสิร์ฟโหมดเซ็กซี่สวมชุดแหวกอกลึก พี่โน่กำไม้เรียวรอยัง ล่าสุดสาวณิชาได้ออกมาหย่อนภาพที่ทำเอาหลายๆคนถึงกับใจสั่นตามๆกันไป เมื่อเธอเปิดโหมดเซ็กซี่ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวณิชาที่มีผู้ติดตามกว่า 2.6 ล้านคน บอกเลยว่าแซ่บจนละสายตากันไม่ได้จริงๆ ครั้งนี้สาวณิชามากับชุดเดรสสีผ้า มีความลูกไม้เบาๆ แต่ที่แซ่บจนต้องสะดุดก็คือเป็นชุดที่มีความแหวกอกลึก เผยให้เห็นช่วงต้นคอเล็กน้อย รวมถึงหัวใจที่กลัดอยู่ช่วงกลางอก ทั้งดูน่ารักทั้งดูเซ็กซี่ในเวลาเดียวกันเลย พร้อมกับระบุแคปชั่นเอาไว้ว่า Over the Strawberry Moon แซ่บจนแฟนๆ มากระหน่ำกดไลค์เพียบ ไม่รู้ว่างานนี้หวานใจอย่างหนุ่มโตโน่ภาคิน จะกำไม้เรียวรอหรือยังคะเนี่ย